เฮ้เปลี่ยนไปกันต่อเปลี่ยน
โอเคพร้อมค่ะ กันต่อค่ะ
Bravo! You are an open book to each
ไปกัน เปลี่ยน
ลุยลุยเปลี่ยน
other.
พี่บอกมือยังไง
เราโคตรเก่งเลย เปลี่ยน
So, you hear each other.
ทิ้งเปลี่ยน
That's a good start.
<laughs> สนุกอ่ะ
But what use is that if you don't act as
ไปข้างหน้าเปลี่ยน
ใช่ใช่
one?
ไปข้างหน้า เปลี่ยน
The next trial will test your ability to coordinate, compromise, and
ไปข้างหน้า
ไปข้างหน้าเปลี่ยน
collaborate. Will you rise to the task?
หน้าเปลี่ยน
Or sink like a stone?
ไปข้างหน้าเปลี่ยน
<laughs> อุ้ยด่านต่อไปมาแล้วด่านต่อไปมาแล้วเปลี่ยน
เขียวขจีได้เปลี่ยน
อุ้ย จัง ครับ ลุยสำรวจเส้นทางเปลี่ยน ดุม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 
ไปกันเปลี่ยน
เฮ้ ขึ้นมาถึงแล้วเปลี่ยน ไหนจังเลยอ่ะ
ถึงแล้วเหมือนกันเปลี่ยนเอ้ยเห็นเปลี่ยนด้วยเปลี่ยน ไปดูข้างหน้ากันเปลี่ยน
โอเครับทราบเปลี่ยน หรอมีอะไรอ่ะอุ้ย อะไรอ่ะ ให้หยิบได้เฮ้มีของให้หยิบได้เปลี่ยน
เอ๊ะ เปลี่ยนทำอะไรหรือเปล่าอ่ะ
หยิบของมา
เปลี่ยนหยิบอะไรไปอ่ะ
อ๋อมันเหมือนหยิบออกจากแท่นแล้วมันก็จะเป็นบันไดหุบลงอะค่ะเปลี่ยน แล้วก็ตรงพื้นที่เป็นลานอะมันมีห้าเหลี่ยมอยู่ไม่ใช่ห้าเหลี่ยมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกเหลี่ยมอยู่สองอันที่พื้นเปลี่ยน
เหมือนกันเปลี่ยน
เอ๊ะ
ของเขาเป็นรูปอะไรไม่รู้แต่ลายมันมีเหมือนกับสีเขียวสีแดงสีฟ้าเหมือนกันไหมเปลี่ยน
ใช่มีเขียวแดงฟ้าเปลี่ยน ไม่ได้ค่ะ
โอเคเปลี่ยน เดี๋ยวปีจะหยิบตรงกลางไปนะเปลี่ยน
โอเค แล้วตัวเลขที่อยู่บนตรงเนี้ยที่มันเป็นสีเขียวสีแดงสีน้ำเงินเนี่ยที่มันมี12 18 21เนี่ยความหมายคืออะไรอ่ะเราอาจจะต้องทำให้มันเป็นตัวเลขนี้หรอ
เขาเห็นของฝั่งหมีหมีด้วยหมีหมีลองขึ้นไปดูของฝั่งเขาดิมันไม่เหมือนกันอะ เปลี่ยน
เอาเออว่ะไม่เหมือนกันเลยเปลี่ยน
ได้เลยเปลี่ยน
หยิบมาทำอะไรอ่ะ อ๋อมันสามารถหยิบแล้วมาวางตรงนี้ได้เปลี่ยน
มันมีอะไรเกิดขึ้นด้วยเปลี่ยน
หนึ่ง
เอ้ามันขึ้นมาใหม่แล้วเปลี่ยน มีมาให้เลือกใหม่แล้ว
อืม แล้วก็ลองมาดูข้างๆตรงนี้สีเขียวอ่ะมันเป็น1คูณ3แล้วค่ะตอนแรกมันเป็น0คูณ3ค่ะ
1คูณ3มันคืออะไรอ่ะเปลี่ยน
เห็นไหม เห็นไหมจอขวามือเนี่ยเดินไปจนสุดเลยมันจะมีแม่น้ำเนี่ยลองเดินมาสิ เออ
เดินมาดูแล้วเปลี่ยน
เออเห็น1คูณ3ไหมตอนแรกมันเป็น0คูณ3นะ
ดูอยู่ เห็นเห็น แล้วก็0คูณ2ด้วยสีฟ้า
ใช่เหมือนตอนนี้เราจับสีเขียวมันก็เลยกลายเป็น1คูณ3แสดงว่าเราอาจจะต้องทำให้มันเป็น12 18 21หรือเปล่าตามข้างๆอ่ะเห็นไหม ดูแล
โอ้ ต้องลองดูอะเปลี่ยน หยิบไปแล้วเหรอเปลี่ยนเก็บด้วยเปลี่ยน
ได้หยิบมาลองแล้วอ่ะเปลี่ยน
ลองแล้วเหมือนกันเปลี่ยน
ตอนนี้เป็น2คูณ4อ้าวเป็นสีน้ำเงินแล้วเหรอ
โอเค
อ๋ออ๋ออ๋อดีเดี๋ยวนะ เข้าใจประมาณว่างี้ไหมคือปีปี้ลองดูจอมีหมายถึงว่าลองดูฝั่งมีนะที่มันเป็นจอข้างบนอ่ะ อ่ะเห็นสองสีชมพูปะคือถ้ามันอยู่ใกล้กันอ่ะมันอาจจะได้แค่สองอย่างนี้เหรอถ้ามันอยู่ใกล้ๆกันนี้ก็จะเป็นสี่ตัวเลขมันจะคูณไปข้างหน้าอย่างนี้เหรอ
อ๋อ
เนี่ยอย่างอันเนี้ยใกล้กันสอง
แล้วของเขาล่ะอย่างนี้คือสองงั้นคือสามโอเค
ถ้าอย่างนั้นขอลองหยิบสีฟ้าอีกทีนะหยิบสีฟ้านะ แต่เราวางสีฟ้าแล้วค่ะอาจจะต้องขึ้นไปให้มันเต็มไหมคะหมายถึงว่าเป็น12 18 21นั่นแหละคิดว่าอาจจะต้องทำฝั่งนี้ให้มันเต็มขึ้นไปเลย
เข้าใจแล้วลองดูกัน
โอเคลุย นี่อะไรอันนี้ได้สีแดง สีฟ้าอยู่ตรงนี้ฟ้ามันอยู่นู่นเลยนะมันจะไม่เจอกันเหรอ ต้อง
เอาวันไหนต่อดีเปลี่ยน
เดี๋ยวนะตอนนี้คือ จุดที่มันวางได้อะมันต้องเป็นสีฟ้ากับสีแดงแต่ทีเนี้ยสีฟ้ามันอยู่ไกลเพื่อน เออส่วนไอ้แท่นน่ะมันมีแค่เขียวกับฟ้าให้อะค่ะ อาจจะต้องเอานี้ออก
งั้นก็ต้องหยิบไปก่อนละมั้งเปลี่ยน
โอเคงั้นเดี๋ยวลองหยิบสีฟ้าก่อน อุ้ยงงว่ะ อุ้ยมันยากนะเนี่ยเอาคนไม่ค่อยมีสมองมาคิดอะไรอย่างงี้ด้วยยากเลยทีนี้ หยิบออกได้นี่ ออกได้ไหมหยิบไม่ได้แล้วหยิบไม่ออกได้ไหมได้แล้ว เย้ แค่พอเอาสีฟ้ามาวางมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ
แต่ทางปีปีวางสีเขียวแล้วเขียวขึ้นไปสุดนู่นแล้วอ่ะ
อืม อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวต้อง ลองเอาสี น้ำเงินต่อนะเอ้ยน้ำเงินต่อนะคะ
และ ปีมีมีดูของฝั่งสี ตอนนี้มีสีฟ้าได้หนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ไงฝั่งมีจะเป็นตัวคูณตัวหน้าใช่ไหมของเขาจะเป็นตัวนี้เห็นปะ
เห็นค่ะ
เขาได้แดงสี่ฟ้าสอง เขียวว่า งั้นถ้าจะเอา21 21นี่มันเป็นตัวสีทองนี่ไง ต้องให้ได้21สามอันเลย
อือฮะ
งั้นมันก็ต้องลงที่73 21อย่างเดียวป่ะเป็นอย่างอื่นไม่ได้แล้ว
ใช่ใช่ใช่
โอเค เข้าใจแล้ว
มีต้องเป็นเจ็ดมีต้องเป็นสามถูกไหม
ก็ฝั่งใครก็ได้
โอเค
เจ็ดได้มีวิสามพอแล้วโอเคไหม
เดี๋ยวพอแล้วเนาะ
ได้นะครับทำเป็นเจ็ด มีต้องดู
โอเค
เป็นเจ็ดได้บ้าง
แล้วเดี๋ยวขอลองลงสีมันหยิบอะไรไม่ได้ตอนนี้เพราะว่าบันไดมันไม่ขึ้นนะคะมีต้องเป็นคนหยิบ
โอเคหยิบไปแหละ เดี๋ยววางกัน
โอ้ยาก โอเคตอนนี้มีแต่สีแดงนะคะ
โอเค
มีสีเขียวผ่านแล้ว
มีสี
ตอนนี้คือลงอะไรไม่ได้เลยนอกจากสีเขียวอ่ะ
งั้นเอาสีเขียวหมีหยิบไปก่อนก็ได้แล้วไปวางให้มันเป็นศูนย์ได้ไหม
มันไม่มีแท่งเขียวมาให้อะค่ะมีแต่แท่งฟ้าหมดเลยสามอัน
แล้วก็อ่ะ ก็ทำสีฟ้าดีได้ป่ะ
พื้นตรงเนี้ยมันให้วางแค่เขียวค่ะ
อ๋อที่พื้นมีบอกด้วยเหรอว่าต้องเป็นเสีย
ใช่ ใช่มันระบุไว้เลย
งั้นเดี๋ยวรอเขาแป๊บนะเขาขอทำอันนี้ โอเค
เขียวหมดเลยคืออะไรวะเนี่ย
นี่มีทำอะไร
ตรงพื้นมีแต่เขียวหมดเลยค่ะ ถ้าหมูหมีหยิบขึ้นมาแล้วหมูหมีเอาไปทิ้งอ่ะ มันจะเปลี่ยนถูกปะเมื่อกี้มีไม่ได้ทำอะไรใช่ไหม
ไม่ได้ทำอะไรเปลี่ยน
ใช่มันเป็นของมันเองงั้นต้องหยิบแล้วไปทิ้ง
อ๋ออ๋อมีแล้วที่หนังสือมันเหลือสองแล้วนะมีระวังได้แค่สองครั้ง
อ้าว อ้าวงั้นไม่น่าจะได้เลย ไม่น่าจะถูกแล้วแหละ
ลองดูมันกันไปก่อนแล้วกัน
โอเคโอเค มีทำอะไรอ่ะ
เขาวางสีแดงแล้ว
แล้วยังไงต่อคะ
ฝั่งเขาน่าจะง่ายกว่า
ฝั่งมีทำอะไรไม่ได้แล้วนะ ฝั่งมีคือต้องหยิบแล้วไปทิ้งอย่างเดียวเลยเพราะว่าฟางสีเขียวอย่างเดียวเลยตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลย
อ๋อโอเคงั้นมีต้องเป็นคนนำแล้วรอบหน้า
มันให้วางแต่เขียวมันเป็นอะไรเนี่ย
แหละแล้วเลือก วางไปก่อนแล้วกันนะ
ได้เลยค่ะ นี่มันมีแต่เขียวอะทำไมมันไม่มีเขียวอะ
ทำไมของมิมิมันมีขอบข้างๆด้วยอ่ะแบบเขียวแดงน้ำเงินมันคืออะไรอ่ะ
คือถ้าเราเลือกที่จะตอนนี้คือมันวางสามารถวางได้สามสีถ้าเราวางไปแล้วสีใดสีหนึ่งอะสีต่อไปมันก็อาจจะเป็นสีเหมือนกันหรืออาจจะไม่เหมือนก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ มันจะสุ่มให้ แต่ถ้าตรงขอบเนี้ยมันระบุว่าเป็นแดงก็จะวางได้แค่แดงอย่างเดียวค่ะ
มิมิลองเอาเขียวๆนี้ออกมาให้หน่อยเดี๋ยวใครอยากเห็นอ่ะ อ๋อตอนนี้วางอะไรก็ได้ใช่ไหม แล้วมีเพิ่งวางดิมีวางแล้วมีดึงออกได้เหรอ อ้าวมีดึงออกได้ด้วยเหรอ
ได้ค่ะ
อ๋อของเขาวางแล้ว
ได้แค่ในตาของมันตอนนี้นะถ้ามันหมุนไปตาต่อไปก็คือไม่ได้ละ
โอเค เหมือนมีแท่งสีอะไรบ้างอ่ะ
ตอนนี้มีช่างสีแดง สีน้ำเงินสีเขียวแต่ว่าถ้าปีหยิบไปแล้วตอนนี้คือมันบังคับให้มีหยิบได้แค่สีเขียว
โอเค
ตอนแรกมันหยิบได้สามสีเลย
งั้นเขาวางละ ให้มีเริ่มก่อน
โอเคงั้นมีจะวางมีจะหยิบสีแดง
สองอะมี
ขออีกทีค่ะอะไรนะคะ
ว่าฝั่งเขาเริ่มต้นสีเขียวมันให้มาแล้วสอง
เราจะเอาสีอะไรก่อนคะ
เราต้องทำทุกสีแหละอะไรก่อนก็ได้
ไม่งั้นเริ่มแดง เริ่มแดงนะคะ เปลี่ยน
มีหยิบเลย
เปลี่ยนแล้วค่ะเปลี่ยน วางเรียบร้อยค่ะ
วางแล้วค่ะ
โอกาสที่มันจะอันนี้ค่ะ มันก็จะขึ้นเขียวและน้ำเงินให้ถูกไหม
อันที่มีเรื่องมันไม่ดีต่อเขาเลย <laughs>
หรอทำไมอ่ะ
ได้อยู่แหละ
มันขึ้นแดงโอเค
โอเคแดงขึ้นมาแล้ว
เราจะหยิบแดง แดงไม่ได้จะเป็นน้ำเงิน โอ้ เออ
เอาอันไหนดี
เอานี้ ก่อนลองก่อน หยิบแดงมาตรงนี้เพื่อให้มันขึ้นเขียว ใกล้ๆกับเขียวตรงนี้โอเค เขียว งง อ่ะขึ้นเขียว
งงเปลี่ยน
เขียวเพื่อขึ้นแดงมาดูดิ
หยิบมาแล้วเปลี่ยน
โอ้นี่ไงขึ้นแดงแล้วโอเค
วางแล้วเปลี่ยน
หยิบแดง
มิมิลองพยายามให้แดงน้ำเงินแล้วก็เขียวเป็นสามให้ได้หน่อยเปลี่ยน
กำลังพยายามอยู่ค่ะเปลี่ยน
ได้เลยช่วยๆเปลี่ยน
โอเคค่ะเปลี่ยน
โอเคปิ๊บปิ๊บขายแค่สีฟ้าอันเดียว เฮ้ยไม่ได้อะมันจะวางไงวะเนี่ยสีฟ้าอันเดียว เอ้ยเอ้ยมันยากอะมันจะคาโบกันยังไงเนี่ย
คือตอนนี้มันมีมันเหมือนกับว่าเดี๋ยวขออธิบายก่อนนะ คือถ้ามีไอ้ช่องของมีใช่ปะ คือถ้าตรงที่หยิบอ่ะมันเป็นสีเขียวอย่างเงี้ยมันจะมีวงกลมข้างหลังมันจะขึ้นว่ามีโอกาสเกิดแดงหรือเกิดน้ำเงินอย่างเงี้ยค่ะหรือมีโอกาสเกิดแค่เขียว มันจะบอกเราล่วงหน้าเลยอ่ะพี่
โอ้
แล้วพอถ้าสมมติว่ามันเป็นเขียวแล้วใช่ปะ ตรงพื้นมีก็คือวางเขียวมันก็จะขึ้นว่าให้วางเขียวแล้วถ้ามีวางเขียวปุ๊บมันจะบอกเลยว่าพื้นต่อไปที่จะเกิดได้อะอาจจะเป็นแค่แดงหรือเป็นแค่น้ำเงินอย่างเงี้ยค่ะมันฟิกหมดเลยอะ ดังนั้นเราอาจจะต้องสุ่มไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้แน่เลยอะ
อืม งั้นรอบนี้คงไม่ได้แล้วใช่ไหม
รอบนี้น่าจะไม่ได้แล้วค่ะ น้ำเงินผมก็อาจจะต้องวาง ตรงนี้ใช่ปะ เกิดแดงน้ำเงินใช่ปะงั้นอันนี้ มันจะได้มาให้เป็นน้ำเงินหรือแดงตรงนี้ แล้วก็เขียวอยู่ฝั่งนี้แล้วตรงนี้ยังวางอะไรก็ได้อยู่โอเค เลิศ
โอเค โอเค
เพราะตรงกลางเรายังมีโอกาสใส่อะไร
โอเค
เอ๊ มีโอกาสเกิดน้ำเงินกับเขียว เอ้ยน้ำเงินกับเขียวกับแดงนี่ไง ไม่แต่มัน อ๋อแต่เรายังมีแดงตรงนี้ให้ดึงอยู่ นี้เขียวให้อยู่ฝั่งนี้น้ำเงินตรงนี้อีกที่หนึ่งโอเคเราทำให้ได้แค่3พอ
เอาช่องไหน โอเค
ต้องลงตรงนี้
โอเค
<laughs> นี่ผมต้องลงแดงตรงนี้ได้ แล้วก็เดี๋ยวรอให้เกิดน้ำเงินตรงนี้จบ ก็รอเขียวอีกตัวนึงตรงนี้จบโอเค ถ้าผมลงแดงตรงนี้ ต้องเกิดแดงตรงนี้อีกที่หนึ่งนะถึงจะไป วันนี้ ได้หรือเปล่าคะ
ได้ได้เลยขอหามุมวางก่อน
หรือถ้าเราเอาแดงลงตรงนี้ มันจะเกิดน้ำเงินกับเขียวถ้าน้ำเงินกับเขียวเกิดตรงนี้ก็จะได้เหมือนกัน ถ้าไม่ได้เปลี่ยนเป็นตรงกลางได้เหมือนกันนะ โอเค อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยน้ำเงิน ถ้าลงแดงตรงนี้ ได้แดงน้ำเงิน ถ้าลงน้ำเงินตรงนี้จะได้เขียวแต่ไม่รู้ขึ้นทางไหน
โอเค
แล้วขอแดงนี้อันได้ไหม
ได้อีกสามครั้งอ่ะเหมือนมีต้องวางแดงหนึ่งฟ้าหนึ่งเขียวหนึ่งอ่ะ
โอ้ ทางมันไม่มี แดงสาม แดง
โอเค
เงินเพื่อให้เป็นน้ำเงินเขียว แต่ว่าน้ำเงินนะมันไม่ถึง สาม นะ โอ้โอ้นี่ไงนี่ไง ว้าว วางได้กี่ทีหนึ่งทีไม่ได้ไม่ได้ละ ได้อะ
โอ้ได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้อะปี
หนึ่งฟ้าหนึ่ง โอ้ไม่ได้แล้วป่ะเพราะ มี มีสามารถวางรอบเนี้ยได้ฟ้าหนึ่งกับเขียวหนึ่งได้ไหม
ไม่ได้ดิหยิบได้อันเดียว
โอ้งั้นไม่ได้แล้วสิ
ถ้าวางแดงแดงจะขึ้นเขียวเอาตรงกลางค่ะ มีโอกาสขึ้นแดงและเขียว
โอเค
โอ้ยเขียว สอง ก็จะขึ้นเขียวน้ำเงินโอเคเอาเอค่ะ
จัดไป
นี่ หยิบมาแล้วเปลี่ยน
โอเคเปลี่ยน
เอาเขียวเพื่อให้น้ำเงิน โอเคเอาซีเปลี่ยน นี่ค่ะ
โอเคซีเปลี่ยน
เอาเอเปลี่ยน
รับทราบเปลี่ยน
แดง น้ำเงิน
ซีนะเปลี่ยน
โอเคแดงสามแล้วเปลี่ยน เขียว เอาซีเปลี่ยน
โอเค
เขียวสามแล้วเปลี่ยน
โอ้สุดยอด
รอบนี้ไม่มีตัวไหนหยิบได้เลยเปลี่ยนต้องหยิบทิ้งนะ อยากได้ไหนเลือกเลย
โอเคงั้นขอไปบีดูก่อนเปลี่ยน ขอซีนะเปลี่ยน
โอเคได้เลยเปลี่ยน โอ
หรืออาจจะได้เปลี่ยน
้ ไม่ได้ดีต้องการแต่น้ำเงินแต่ไม่ขึ้นน้ำเงินให้เลยเปลี่ยน
เอา
แท่งมีแต่แดงแดงแล้วก็เขียวเปลี่ยน อู้อยากได้สีไหนเลือกเลย
ทำไงให้มีน้ำเงินนะเปลี่ยน
มันสุ่มอะค่ะมันสุ่ม
โอเค
โอเค เอานี้ตามปีนะใช่ไหม
ได้เลย มันจะมารูปนี้ตลอดเลยแฮะ ก็ต้องเริ่มจาก วางแล้ว
โอเค
ฟ้าแดงนี่มันไม่เอื้ออำนวยเลยเข้า B หรือ C ก็ได้ไหม มีอะไรแหละ
เอาสีก็ได้ค่ะ
โอเค วางแล้ว <laughs> โดด ได้ป่ะ
ไป วางตรงนี้ ได้
A ได้ A ได้ A แล้วกัน
ได้วางตรงไหน โอเคอ่ะตามปีลุย
<laughs> เขา A หรือ B ก็ได้
เปิดกันเลยมีก็ได้เหมือนกันเลย A หรือ B ก็ได้ปีเลือกเลย
งั้นเอา A มา งั้นเอา B แล้วกัน
ได้พี่ว่าตรงไหนบอกด้วย
ได้เลย วางละ
ลอง A ซิว่าปีจะไปวางตรงไหน
ตรงนี้
อีกครั้งหนึ่ง ถ้าลองดู วางตรงไหน
บีได้ไหม
ได้วางตรงไหน
กำลังเอาไปวางอยู่ ตรงนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ก็ให้มีเลือกก่อนมีอยากได้อันไหน
ถ้าเอาอันเนี้ยพี่จะวางตรงไหน
ได้เดี๋ยวครับไปลองหยิบมาก่อน นี่เขาต้องวางเขียว เขาคงวางนี้มั้ง ได้ป่ะ
วางตรง
งั้นตรงนี้ล่ะ ตรงนี้
นี้ได้อยู่ค่ะ
โอเค เขามีสีแดงทุกอันเลย
จะวางตรงไหน
เอาอะไรอะเอา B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  เขาจะวาง
อยากให้วางใกล้ๆ เก่า
อันเมื่อกี้เก่าๆอ่ะ
เมื่อกี้
เนี่ย ได้ป่ะ โอเค
ขึ้นน้ำเงินปุ๊บมีได้เลยจบละ แต่ถ้าไม่ขึ้นก็คือไม่จบไม่ได้
โอเค
<laughs> โอ้ยขึ้นน้ำเงินโอ้ยขึ้น
เย้
นี่พี่อ้อไหน มีได้แค่ A กับ
เขาได้หมดแล้ว
B
ได้เลยมีเขาได้ครบหมดแล้ว มีวางไหนก็ได้ใช่ไหม
มีวางได้เลยจบเลยแหละชนะละ
เอาเขาก็วางตรงไหนก็ได้ใช่ไหม
อืม ยังมีได้สามหมดละ
โอเคเขาวางละ
เฮ้ย
เย้เราทำได้
เป็นไงตามปีทำได้เลยเป็นไงล่ะ
จริงตามปีเลยนะเปลี่ยน
โถ ตามปีเลยนะเปลี่ยนเฮ้ยคนเก่งเลย
เย้
เราก็ทำได้
มีเอาตั๋วมีเอาตั๋วแล้วเดี๋ยวมีไปใส่ข้างล่างนะตรงเรือ
โอเคใส่ตรงนี้ได้ไหม
แต่ตรงนี้เริ่มไหมอย่าไปใส่ตรงนี้ เย้ เรือสวย
บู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 เย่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 ในที่สุดเราก็ทำ
บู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  อันนี้คุยไม่ได้ยินอยู่นี่เนี่ยฮัลโหล
ได้ยิน
Over here.
ทำไมมันรัก เย่
Claim your prize.
ดีใจอะเราทำได้กันเดียวปีเราเก่งมาก
เพราะว่านี่คือมิตรภาพของเราไงมิ
เย้
ว้า นี่โบกมือเลย
ผมไปเลยก่อนเนี่ยนะ
ก็ที
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย <chuckles>
ได้จังเลยอะเราทำจนได้อะสำเร็จอะ
จริง ไม่ขนามือเราหรอก
จริงนะไม่ขนาดมือหรอก แต่เราประมาณ3-4 รอบได้อยู่นะ
จริง
เย
เย้้ไม่มีรูปหัวใจข้างหน้าด้วยมิ
ดูมามานี่มา
โอ้ย
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
Bravo! Like fish in the water.
ได้เวลาที่ เราจะต้องพักผ่อนหย่อนจิตหย่อนใจแล้วนะคะคนดูขอบคุณคนดูทุกคนด้วยนะคะวันนี้ไปละค่ะเจอกัน
Well done, my dears.
ค่ะทุกคน
เจอกันครับเปลี่ยน
<laughs> But that was the easy part.
โอเคเจอ กันนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคน
Let's see how you fare
เย
เปลี่ยน
when the seas get rough.
้ เปลี่ยน ก็คนมันรอเธอมาตั้งนานข้างเดียวแค่อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้ก่อนทั้งตัวและใจไม่ให้รักฉันจะรักไม่ให้สนฉันจะสนก็เป็นเหตุผลของใจ